เอาละครับผมคือเชฟแผลหนึ่ง
ไม่ใช่อีครับ
มา
EPG Channel เลยครับ
เออเลยครับ
ฮะ ฮะตอนนั้นเราจะเติมน้ำเตะโอ้นะ
ครับผม แล้วก็มาเล่นชิงบอล ชิงบอลเตะใส่ขวดน้ำกัน มาครับบอลผมเตะบอลอยู่ในตรงนี้เลย แล้วเชียร์ไปไหนไม่รู้รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตากล้องเตะบอลเล่นก่อน ออกกำลังกายวอร์มฮะ ก็เป็นเมรุ่นอเมริกาฮะ ไม่ต้องเห็นหรอกว่าชุดอเมริกัน ถ้าอ่างมาปิดคลิปเลยนะAPG มาเดี๋ยวค่อยปิดคลิปเลย ให้มีอากาศ มาผมเล่นคนเดียวก่อนหนึ่งนาที นะครับแล้วก็เตะอย่างเงี้ย เตะอย่างเงี้ย เอามาครับ เชียร์ ไงครับเพื่อนหล่อไหมเพื่อนหล่อไหม หล่อไหมเพื่อน แสดงว่าหล่อแน่นอน ไอ้ครับอย่าลืมเป็นหน้าปกคลิปด้วยนะครับคนนี้ด้วยโอเค
โอ้
เอาไปตั้งดิ
โอ้ย
เอาไปตั้งก่อนไปตั้งก่อน ใครเตะคนแรกเชียร์พี่ถือกล้องอ่ะ ครับ โอ้อยาก <laughs> ทำไมเพื่อน เอ้ย
นี่ครับแชมป์
เจ็บ อู้
โอ้ย ครับโอ้ย
พอแล้วนะมันกระโดนกล้อง
ของแท้แตกว่า
ใช่ไหมเชียร์ใช่ไหม ใช่ไหมเชียร์
ใช่
โอเค โอเคเชียร์เป็นตัวกล้องให้แผนพี่หน่อย เมื่อพ่อนบอกอะไรหน่อยดิในคลิปอ่ะ โอเคเป็นตากล้องหน่อย
เดี๋ยว
พร้อมยัง
เอาละครับ โอ้โหทุกคนเดี๋ยวไปดูภาพช้ากันนะครับ แชมป์ อุ้ยไม่ใช่เหมือนที่เมื่อกี้ โอ้ย
โอเคไป เติมน้ำก่อนเติมน้ำก่อน
อย่าวิ่งครับอย่าวิ่งอันนี้สโมสรนะครับ เดี๋ยวเอาตั้งไว้อย่างเงี้ยแบบว่าทำอย่างเงี้ยทำอย่างนี้แล้วก็ทำแบบนี้เลยนะ
ตั้งนานอ่ะไม่เอา
แบบนี้นะ ไม่ทำแบบเนี้ยแล้วก็ให้
ไม่พี่ถือดีกว่า
เนี่ยไปอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม
หน้านี้ เอ๊ะโอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย ทุกคน มาดูกันนะครับ อุ้ยตรงนี้ ตรงนี้ ตั้งกล้องมาตรงนี้ โอ้ย ว้าวโอ้ย ไอ้ โอ้ แล้วก็โอ้ย เจโต เจโต
มา
เฮียอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยอ่างมาแล้ว APG มาแล้วก็ เฮ้ย APG มาแล้ว
ไหน
เนี่ย APG มาแล้ว ครับกากล้องผมกำลังรับ APG อยู่ฮะ
โอ้ย
พี่เจครับผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ โอ้
แหวะถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
อ๋อใช่ใช่
ถ่ายคลิปบอลอยู่ เนี่ย
ถ่ายเลยเหรอ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ย
มา
เดี๋ยวมึงถึงขั้นใส่เสื้อกันหนาวเลยเหรอถ้าไม่ใส่นี่คือไม่
เอ้ยไม่เป็นวัยรุ่นอเมริกาหนึ่งวันไงกูอ่ะ เชื่ออเมริกาไป เอ้ยกูไม่ได้ใส่หรอกแม่บังคับให้ใส่
เออกูรู้
ฮะมานานละมา เจียมาก่อนไงผมก็มาตาม
คือถือว่าถ่ายแป๊บเดียวแล้วกูมาพอดีใช่ไหม
ไม่ครับมันมีสองคลิปอะคลิปหนึ่ง3 นาทีเนี่ยอีกเนี่ยมา3 นาทีน่ะ
ไม่ไอหินเนี่ยกำลังถ่ายทำอะไรอยู่
เล่นบอลไงเนี่ยเล่นเตะบอลเนี่ย
แล้วกำลังมากูกำลังมาใช่ไหมมาพอดี
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ฟังเพลงอะไรอยู่ครับเนี่ย
ไม่ได้ฟังครับ
เนี่ย
นี่นะครับไนกี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ
ตอนแรกผมว่าผมกะว่าจะปิดใส่แตะมาล่ะ
อืม
แล้วก็ใส่เมื่อกี้มึงแล้วก็มา เอาของอ่ะ
โอ้ย
มาครับมา ครับ เอ้ย
สวัสดีครับ พี่หลวงตรง
สวัสดีครับผม
ต่อยคน เอา
ครับเตะอีกครั้งหนึ่งครับ
มาก่อนนะครับ
นะ
ก็ลัง เย็ดโดโดตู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 ครับ
แล้วตัวแล้วอเมริกาไหมใส่มาก็ได้อะใส่
ใช่ มึงเป็นวัยรุ่นภูมิเหรอ
เออกูว่า
มึงอ่ะกูเป็นวัยรุ่นอเมริกาไป
ในอเมริกา
อเมริกาไป
นี่ผมก็มาจากอเมริกาครับ
นี่ก็มาจากอเมริกาเหมือนกัน
ไป ป้าตาต่อไปมึงเตะอะกูเตะอะสองคน อืมใช่ใช่
โอ้
ต้องไปตามผมก็ดิ
เออเย้ ไอ้มันไม่สาธิตอันนี้สาธิตเฮ้ สาธิต ตามนั้นเลย ครับ กระกล้องคือวัยรุ่นอเมริกา
ให้นะ 1 2 3 ไป
โอ้ โอ้เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้
เฮ้ยเย้ เย้ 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 ทำไมเพื่อนทำไมเพื่อน
เป็นบ้า
หนึ่ง
โอเคครับโอเค
หรือยังถามก่อน
ฮะ
มานานยัง
เพิ่งอัดมาเมื่อกี้
มาถึงกูถามว่ามึงมานานยัง
กูมาก่อนมึงแค่30 นาทีเอง
ว้าย
เย้
ทุกคนครับมาได้แชมป์กัน มาได้แชมป์กันโอ้ย
เออ เกือบมาเกือบโดนแล้วเกือบเหลือแล้ว อย่าแกล้งดิกล้องมันก็เปียกอ่ะ
เย้
<laughs> มึงก็เตะใส่กูอ่ะ ครับกล้อง
ครับเดี๋ยวผมสาธิตวิธีการดอกให้ดูในการใช้ในที่ครับนี่
เย้
เกือบอ่ะ
ทำได้ไหม เนี่ยดอกเนี่ย
เนี่ยครับทุกคน
มัน
เพื่อนเดี๋ยวกูกำลัง
อันนี้ทำอะไรวะ
ปรับแสงอยู่ โอ้แสงสุด3300เลยไอ้เหี้ยกล้องชัดเลยอ่ะมึงดูดิมึงดูกล้องดิ
ชัดเลย
เออชัดเลย
เฮ้ยดูเหมือนชุดสูทไหมเนี่ยมันคือชุดสูทเนี่ย
มึงเอาตรงกลางออกดิกูใส่ตรงกลางออกเลย
ชุดทำงาน ไม่กูมีซิปไง มันเหมือนชุดสูทไหมกูชอบใส่เสื้อเนี่ย
ใช่ จูเลย เอาไปมึงถือกล้อง
ตากู มาจากตากูถือกล้อง
ใช่ตามมึงถือกล้อง
ถ้าได้เสร็จได้กี่นาทีไปกินหมูกระทะต่อเนี่ยรู้สึกกูหิวเนี่ย
20แล้ว
ว่ามาชมครับ
ตอนนี้ยัง
ตอนที่ถ่ายกี่นาทีแล้วเอาแล้วรวม
7นาที
แล้วไอ้อันนี้เมื่อกี้ 3
คลิป เมื่อกี้3ตอนนี้7เท่าไหร่อะ
ทำไมถึงคัดถามก่อนเพราะอะไร
ไม่เสียมันกดมันโดนปุ่ม3ปุ่มอะเลยมันออกไง
เดี๋ยวกูเอาช็อตเดย์ช็อตที่กูมาแล้วมันก็ออกมาต้อนรับเนี่ย กูไม่เห็นมึงเนี่ยมาต่อเลยนะผมนี่นะครับคนหล่อนะครับ
แล้วเราถ่ายรูปเชื่อมอเมริกาดิ
ใช่ไหมครับ คือแม่มึงบังคับไปใส่ใช่ไหมไม่งั้นไม่ให้มาใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะก็ลองดูอ่ะลองดอกขึ้น เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
ไป
Oh yeah.
มาเราต้องเติมน้ำกัน
Let's go fast. Oh what the fuck?
เราจะถ่าย2คลิปมันคือบอลที่ยังไม่กินหมูทะแล้ว กินเสร็จแล้วก็มาเล่นต่ออีกคลิปนึง
ถ่ายสองคลิปสองคลิป
ใช่
กูว่ามึงไม่ถอดเสื้อวะกูรู้สึกว่ามันอุ่นไปอ่ะคือแบบกูชอบอากาศเย็นเลยเนี่ย
เดี๋ยวเล่นคลิปนี้เดี๋ยวกูค่อย
เออกินหมูกระทะมันอยู่หน้าเตามันก็ร้อนดิถ้าร้อนก็ถอดเสื้อเลย
ไม่อยากให้เสื้ออเมริกามันเปื้อนไงเพราะว่า ถอด มาเคยเตะแล้วครับผมตอนนี้
โอ้ยวันนี้ใส่ชุดเท่ว่ะเฮ้ยเสื้อแบบเนี้ยพี่ก็มีแต่มันเล็กไปละต่อบสองพี่ก็ใส่อยู่เป็นสีน้ำเงิน เสื้ออะไรวะลาย อ่ะ เอ้า เตะรถใครวะเนี่ย
รถลุงเคน
เฮ้ยเฮ้ยครับผม เอ้า
ให้แปรให้แปร
โอ้ยโอ้ย เอ้า
เออไปใหม่ไปใหม่ เดี๋ยวเก็บบอลให้
เฮ้ยต้องมีทักษะเองนี่ต้องมีทักษะ
ไปไปไป
ต้องเตะเฮ้ยเตะแรงๆดูจะมันเว้ยเตะแรงๆดีกว่าแต่หอยแม่นต้องมัน นี่ เฮ้ยเห็นไหมผมบอกแล้วต้องเตะแรงๆเนี่ยผมบอกแล้วเนี่ยผมบอกแล้วต้องเตะแรงอ่ะ
โอ้ยภาษาได้หรือต่ออ่ะสั่งมาครับมาโอ้ปองโคเกย อ๋อปลากระพงอยู่ไหนวะเย้ อยากกินลูกอม
ไปเก็บครับไม่รู้อยู่ไหนนะครับ
เอ๊ะ
ไปเก็บเลยครับไปเก็บ คาถานารูโตะ
เฮ้ย ไปตามมึง
คาถา
นารูโตะ จากปลาคาร์ฟอยู่คลองเตยโย จากหาคลิปนี้จากหา จากหาคลิปนี้ เอาเป็นหน้าฉากเอาเป็นหน้าฉาก
กรรมการให้ลอง
เมื่อกี้เตะอย่างเท่แต่ไม่หมด
เอาเป็นหน้าคลิปด้วยจากหาคลิปนี้กูชอบ
ตอนนั้นผมทำอย่างเงี้ยผมทำไม่ได้ เนี่ย
ถ่ายทันอยู่สั่งหาในคลิปนี้สั่งหาในคลิปนี้เอาลงหน้าคลิปด้วย <coughs> ก็หานารูโตะ จากปลาคาร์ฟอยู่คลองเตย วัยรุ่นดูไบแม่งก็เป็นวัยรุ่นอเมริกาดีกว่า ครับเอ้ยมาแบบคอมโบครับผมโอเคครับโอ้ย เย้ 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 เย้
เฮ้ย
เย้
รู้ไหมวิธีการเตะของผมต้องแปลแรงๆหน่อย บ้านแม่แล้วครับ
ดูหน้ารถไปอีกอะ
ดูแล
ดูเหรอตรงนู้นตรงนู้น
มึงถือกล้องไหมกูขอฉี่แป๊บนึง
เออ
จะเชื่อบอกฉี่
ว่าจะไปดูเคอร์เซอร์ฉี่นะผม ว่าจะใหญ่เปล่า
ไหนบ้านเขาใต้เรื่องตรงไหน
เมื่อกี้เข้ารถลุงเคนอะเมื่อกี้ เห็นไหม
ไม่มี ข้างบนหรือเปล่า
นี่
ตัดเลย ซ่อนเนียน
คือ มันลอดช่องเลย ใช่ไหม โคตรลอดช่องเลย มาเรามาดูก่อนว่าน้องรักกระเตะได้ถึงเปล่าครับ
รอคุณคอนเตอร์
พอโคเซอร์ที่กำลังขี้เอ้ยไม่ใช่
ทำอะไรกับ โดโดโดตู
ตูจะพูดดังๆนะผม นี่พวกเราสองคนหล่อไหมครับเนี่ย นะครับดูกระจกดู นี่ครับพวกเราสองคนหล่อไหมครับโอ้โหครับน้องรักผมหล่อไหม หล่อ
จะดูมือผมดิโอ้โห
เพื่อนน่ะเดี๋ยวล้างมือก่อนกินหมูกินข้าวมายังยังใช่ไหมเรากินหมูท้าด้วยกันใช่ไหม เรากินหมูท้าใช่ไหม มีหมูท้านะวันนี้
อยากฟังจ้า เฮ้ย
จุย
เขาไปทำโดโดโด
ไปวิ่งหนีผีไหมไปหาผีไหม มันฉี่หรือมันขี้วะเนี่ย เดี๋ยวพอโซเซอร์ออกมาปุ๊บเราเล่นอีกรอบหนึ่งคนละรอบก็ปิดคลิปเลยเพราะจะได้จาก20 นาทีแล้ว
เดี๋ยวตาผมเป็นสุดท้ายว่าใครจะได้แชมป์นะ
นัดเชียร์ที่สองรอบพี่
ตอนนี้ผมให้คุณเป็นคนที่สองแล้วผมเป็นคนที่สามโซเซ่เป็นคนที่หนึ่ง
โอเค
ตาสุดท้ายอ่ะ
ตอนสุดท้ายที่รอเคอร์เซอร์ออกมาอ่านพูดถึงก็ออกมาพอดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โย
โย
โยคาถานารูโตะจากปลาคาร์ฟอยู่คลองเตย
บอกว่าเคยจะเข็ด ย่อ
โย โย ลูกอมมันลงคอไปถึงสวรรค์เลย
เฮ้ยแกตอนนี้เอ้ยมาคนเคอร์เซอร์คนแรกมา
อันนี้ตาสุดท้ายนะ
สุดท้ายเดี๋ยวเชียร์จะปิดคนสุดท้ายเชียร์บอกคือมึงก่อนนะมากูแล้วเชียร์ปิดคนสุดท้ายอ่ะ
อันนี้ผม
สามงั้นก็ต้องคนนี้ไม่เหรออันนี้คือรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายก่อนที่เรากินหมูทะ
รอบอีกสองรอบถ้าเกิดไปรอบนี้ก็เหลือรอบสุดท้าย
คลิปมันก็ยาวดิอันนี้รอบปกติกันเท่านั้นอ่ะ เฮ้ยวันนี้เอาดีไหมวันนี้แต่งชุดเลยแต่งชุดอเมริกาทั้งสาวแล้วไปถ่ายสวัสดีปีใหม่อะ
ร้อนเห็นไหม
แต่งชุดไง เฮ้ยถ่ายบอลเสร็จไปถ่ายเอาพอปีใหม่แล้วก็ไปกินหมูทะ
เมื่อเราถ่ายคลิปกินหมูกระทะนะ
มาจะดูครับ นี่ อ้าวไม่เข้า
สไตล์ไม่มาไหว
โอ้ยเข้าไหนดิมีอะไรไหม โอ้โหมีอ้วนอยู่ข้างในนะ
มีอ้วน
อ่ะ เอา
โอ้
เอาอุ้ย
โอ้ยเหี้ยบอดดีกว่า
เฮ้ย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 
ขอเปลี่ยนอันนี้เป็นตาสุดท้าย ชนะแล้วเชฟโอ๊ต
เฮ้ยมีอะไร
เหลือสองตัว
ดีใส่เกงยีน
ฮะ ฮะ
โอเคมา อ่ะแล้วลูกบอลไปไหน
มึงเตะเข้าไหนเมื่อกี้ลงเพลงอีกรอบเลย
รถลุงเกม ลุงเกมไม่ด่าเป็นเพื่อนรักผม อยู่ไหนเอ่ย
อาจารย์เอ๋อยู่ไหน
อยู่ข้างนอกตรงไหนวะ
ข้างนอกเมื่อกี้กูเห็นเตะเข้าตรงนี้อยู่ เหมือนเมื่อกี้เลย ใครปิดฉากสุดท้ายคลิปเนี้ย
ก็มึงไงคนสุดท้าย
อ่ะ
อันนี้ถ้าเกิดตอนนี้ถ้าเกิดผมยิงถ้าเกิดผมเตะเข้าเนี่ย
เป็นไร เป็นไรไหม
ถ้าเกิดผมเตะเข้าแสดงว่าผมได้แชมป์นะ
กูเลย
ได้แชมป์เป็นขวดนะ แต่คุณเคาน์เตอร์ก่อนคนละหนึ่งที
ครับวะ
คนละหนึ่งที
เฮ้ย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  เฮ้ย
1-1แล้ว1-1 แล้วเมื่อกี้ 1-0
โอ้ โหมาตากู
โอ้ยมา ตาผม
ถ้าเกิดผมเตะได้ผมได้แชมป์นะ
ตาผมก่อนนี่ตาผม
พอผมได้แชมป์คุณก็ได้แชมป์
ตอนนี้ตาผมยังไม่เล่นเลยครับ
เอาไงให้คุณก็ได้ แต่ว่าใหญ่
แล้วก็เชียร์ปิดท้ายนะ เออใช่
นี่คนละหนึ่งทีคนละหนึ่งทีนะ
โอ้โหเฮีย
ไป
ไป
หนึ่งไม่ใช่หนึ่งทีหมายถึงคนละรอบ
เออคนละรอบเออรอบท้าย
ที
มา
ให้เข้าได้อ่ะคราวนี้ผมเบาๆแล้วกันนะ
เฮ้ยไม่ เอ้า ยังไม่ได้ครับไม่ได้บอก
ครั้งเดียว
พี่บอกว่าหนึ่งรอบไม่ใช่หนึ่งรอบ
หนึ่ง หนึ่ง เออใช่
หายไปไหนวะ
ก็ใต้ท้องลุงเกมเหมือนเดิมอ่ะ
อันนี้เหมือนในการจุดโทษของนักบอลไหม
บอกแล้วครับ
อย่างนี้ใครเตะโดนขวดน้ำคนนั้นได้ขายกินหมูกระทะ มา ถ้าเกิดคุณเตะเข้าก็ตามผมต่อถ้าเกิดผมเตะได้ก็ได้
ได้
โอ้
โอ้
แล้วจะเหลือครั้งสุดท้ายแล้วนะเหลือสองครั้งไป
วันนี้ผมกี่รอบผมกี่รอบเนี่ย
ไม่รู้ว่าไม่รับอ่ะ เย้ เย้19 นาทีเกือบ20อ่ะ
โอ้ยสามอีก
คนอยากเห็น
เอาละครับผมอย่าลืมกดไลค์ทำใครกันเลยก็ดีก็ดีก็ดี ก็ดี ดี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  โอ้ เอามือโยนคนท้ายเดี๋ยวกูปิดคลิปเลย โอ้ โหจะกินได้ไหม ก็คลิปไปใส่เด็ก
We'll be back one day. We'll be back one day. We'll be back one day.